อ่ะเดี๋ยวปีโป้ยืนทางไหนสิน้องยืนทางไหน
ลงลงลง หันหน้าแบบนี้หาความถนัดต้องหาความถนัดของมัน
อ่ะปีโป้มาปีโป้มา โอ้พี่ตังกลับเองได้พี่ตังกลับเองได้แล้ว
เอ๊ะไป
ซีอย่าปล่อยน้องโป้นะโป้ไม่ได้นะ
ปล่อยดิ
แหมปล่อยดิเดี๋ยวจะโดนนั่นนี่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 โอ้ย
อันนี้พี่ปล่อยแล้วนะ
เดี๋ยวนี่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 พี่ซีดันให้ปื๊ดนี่ครับคือโค้ชซีครับ โอ้โหพี่มาตังเล่นเองอีกแล้ว
แต่เป็นกวงติ
อ้าวกลับยังไงล่ะทีนี้ อ้าวฮึดอีกที อ่ะปล่อย โอ้โห เท่อะ อ่ะพี่ตังพอให้พี่ซีทีนึงอ่ะตามพี่ซีมั่งผัดกันอ่ะตามพี่เจซี อ่ะพี่ตังให้พี่ซีขึ้นมาให้เพื่อนจะดูพี่ซีหน่อย พี่ตังไปยืนรับน้องไอพี่ตังตุงน้องโป้ตรงนี้ค่ะ
ไม่เอา
อ้าวพี่โป้ให้พี่พี่ตังเขียนให้ไหม
ได้พี่ได้พี่ได้
โป้ไปเริ่มตรงนู้นโป้ไปเริ่มตรงนู้น
เอาเร็วเร็วเร็วไอหัวปิงปอง อ่าน
ไปอีกไปใกล้ๆอีกใกล้ๆ
อ่ะพี่ตังไปค่ะ
เอามือจับประตู
เอาเล่นเองหนึ่งสองสามเอ้า
เอาขึ้นยืนแล้วดันตัวเองมาดันไปดัน
เออเร็วค่ะ
ดันเลย
เร็ว
โอ้ยไม่เป็นไม่เป็นนะ
เฮ้
เอาใหม่ป้อใหม่หัดหัดลูกหัดลูกจะได้เป็น
ย
เอายืนยืนอ่ะแล้วดันเบาๆดันเบาๆ
เอานะเอาเอาแต่ก็
ดัน หนึ่ง หนึ่งสองสามดันไป เออนั่นแหละ
เฮ้ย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 
แต่ได้
อ่าพี่ติ๊ก
พี่ซีพี่ซีดึงน้องไง
โอ้
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมันเลี้ยวได้ไงล่ะ
หนูไปดึงน้องน้องคงเลี้ยวได้หรอก
น้องก็ล้มเลยนะ
อ่ะพี่ตังคนเดียวหนึ่งปีโป้หลบพี่ตังก่อนเร็ว หนึ่ง สองสาม ว้าท่านแทนท่านแทนท่านแทน เอ้ยถอยหลังอ่า
ตรงนั้น
ให้สุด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 โอ้โหนิดเดียว
ปีโป้
อ่าไหนเอาเอาโป้เอาหนึ่ง หนึ่งสองสามนี่ครับภาพพิสดารอ่านหมูบินหมูกระเลียง อ่าพี่ตังให้พี่ซีมั่ง อ่าอีกทีให้จบอ่าอ้าวไม่จบอ่ะพี่ตังให้พี่เจซีมั่ง
แล้วจะนอนแบบขาเลย
อ่า อ่าตอนนี้พี่ซีซีวางโดนน้องเออ เอาแล้วปีโป้เริ่มเล่นพี่เลนละ ท่าอะไรเนี่ยโป้
หมูกินครับ
มันเลอะไหมเนี่ย
เต่า
ปีโป้มันใช่ท่าเล่นไหม ดูทำดูทำสเก็ตบอร์ดใครก็สอนเล่นอย่างนี้
มาหนู
อันนี้เขาเรียกข้าวหมูสไลด์
อ๋อ
ทำให้ทำให้
อันนี้ปีโป้หมูสไลด์เอาซีมา ระวังน้อง
เฮ้ย
อ่านี่พี่ซีครับโอ้โหเสียดายครับลานสเก็ตมันสั้นพี่ตังทำเร็วแบบพี่ซีมั้งไง
เอาแรงๆแล้วก็จับ
อ่ามาพี่ตังพร้อม โอ้โหหมูสไลด์ไปแล้วครับมา เดี๋ยวหัวโขกประตู
อุ้ย ไปหมูดำ
อ่า โอ้โหอันนี้หมูหมูคั่วครับ กลิ้งเป็นหมูเลย ไอ้ เดี๋ยวหมุนเข้าใต้ท้องรถอะบอส อ่าพี่ตังมาพร้อม ฟิว ปีโป้เบรก
อุ้ยเสียบ